ปลวก ไม่ต้องตกใจ ไม่ได้ว่าทุกคนค่ะกำลังคิดถึงเรื่องปลวกอยู่ เพราะว่าในหัวมีเรื่องของการติดไม้อยากได้พื้นไม้ไง แต่ก็กลัวปลวก กลัวพื้นจะบวม กลัวทำความสะอาดยากหลายกลัวไปหมด แต่คิดไปคิดมา เรามีตัวช่วยนี่นะ จะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ ทุกคนคะถ้าพูดถึงพื้นไม้ที่มีความเสมือนจริงมากๆ เหมือนทั้งสัมผัสแล้วก็สีรวมถึงลวดลายด้วย ต้องยกให้เขาเลยกับวัสดุนิยมค่ะ ทีนี้มาถามน้องตาลดีกว่า ว่าความแตกต่างของวัสดุนิยมกับตัวอื่นๆ ที่ถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆของเราเลยคืออะไรคะ
ตัวสินค้าจะเป็นการรีดออกมาทั้งชิ้นเลยใช้โมสองชั้น
อืม
แล้วก็เคลือบ
อืม
สามร้อยหกสิบ องศา
อืม
ตัววัสดุเป็นพลาสติกผสมไม้เหมือนไม้จริงมากๆค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ถ้าติดตั้งเนี่ยไม่ไปสัมผัสอาจจะไม่รู้เลยว่าไม่ใช่ไม้จริง
อืม อืม
ค่ะการติดตั้งก็ง่ายมาก แล้วก็ตัวสกรูการเก็บงานเนี่ยก็ทำได้ง่ายกว่าพวกงานวัสดุอื่นๆ
เพราะฉะนั้นหนึ่งเลยเขาก็จะไม่บวม
ไม่บวม
ปลวกไม่กิน ทนแดด ทนน้ำทนฝนว่าอย่างนั้น แล้วก็ที่สำคัญคือสีมันจะสวยตลอด ไม่ลอกล่อนไม่แตกง่ายๆอ่าทนทานไหมคะ
อ่า ไม่ลอกล่อนค่ะเพราะว่าเป็นสีในเนื้อเลย ทนทานค่ะตอนนี้รับประกันการติดตั้งหนึ่งปีรวมถึงตัวสินค้าเองรับประกันสิบปีเลย
อืม อือหือ ว้าวสิบปีเลยนะคุณเพราะฉะนั้นพูดขนาดนี้แล้ว
ใช่
อยากให้น้องพาพี่ไปดูหน่อยได้ไหมไปดูของจริงกันทุกคนค่ะตามไปดูกันค่ะ
ได้เลย เชิญ
ไปค่ะ มาแล้ว
นี่เลยค่ะพี่ป้องตัวไม้ที่พูดถึง
ว้าว สวยมากเลยค่ะ พอเขาอยู่กับสวนกับ outdoor ข้างนอก มันแลดูเป็นไม้ไม้เนาะ
ใช่ค่ะจะเหมือนไม้จริงๆเลย
อืมเสมือนไม้จริงนะคะ สวยด้วยทนทานอย่างที่บอก แต่ทีนี้เรื่องของการติดตั้งบ้างล่ะคะ มันจะติดตั้งยังไงได้บ้าง
การติดตั้งจะมีสองแบบค่ะติดตั้งบนพื้นดินก็คือลงเข็มวางโครงวางไม้ได้เลยอ่ากับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นพื้นคอนกรีต
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ย้อนกลับมาเรื่องของการติดตั้งบนพื้นดิน เมื่อกี้น้องบอกว่าต้องใช้โครงสร้างใช่ไหมถ้าเกิดทีนี้เรามีความกังวลใจเรื่องของพวกสนิมที่มากับอุปกรณ์น่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะยังไงดีคะ
อืม สามารถเทคอนกรีตแล้วก็ใช้โครงที่เป็นโครงพลาสติกได้ค่ะอุปกรณ์ก็จะมีทั้งสเลดแล้วก็พลาสติกเหมือนกัน
อืม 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 ซึ่งมากับตัวเขาเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นชุดเดียวกันเลย
ว้าว แล้วในกรณีที่เป็นคอนกรีตสมมุตินะ อันนี้ถามเผื่อทุกๆคนด้วย เผื่อว่าบางคนอยากจะทำเป็นชานพักหน้าบ้าน รอบบ้าน
อืม
แบบนี้เนี่ยพี่จะต้องปูคอนกรีตขึ้นมาสูงมากไหม
ค่ะ จริงๆไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเทคอนกรีตเลยก็คือใช้โครงเหล็กยกระดับได้เลย
อืมเหรอ ว้าว
ค่ะจะได้ลดน้ำหนักโครงสร้างด้วย
โอ้แล้วก็เร็วขึ้นด้วย
ค่ะ เร็วขึ้นด้วยเบาขึ้นด้วยใช่ค่ะ
อุ๊ยตายแล้วไม่ธรรมดาเห็นไหมล่ะคะ แล้วเรื่องของวิธีการดูแลรักษาเขามันยากไหม
จริงๆไม่ต้องดูแลเลยเพราะว่าสีในเนื้ออยู่แล้วค่ะตัวนี้ถูกเคลือบมาแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของการดูดซึมน้ำเรื่องของการทาสีไม่จำเป็นเลย
อืม อืม ปล่อยไว้อย่างนี้ได้เลยสวยอย่างนี้ตลอดเลย
ใช่ค่ะ
และที่รับประกันสิบปีก็คือสวยแบบนี้สิบปีเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว้าว อย่างนี้จะต้องมากกว่าไม้พื้นและมันมีอย่างอื่นด้วยไหมคะ
จริงๆมีวัสดุตัวเนี้ยจะทำได้ทั้งฝ้าระแนงแล้วก็ตัวพื้นเลย
อืม อ๋อ ครบเลย
ครบเลยค่ะ
ว้าว ถ้าเกิดอย่างนั้นแล้วก็ ใครก็ตามที่สนใจหรือเบื้องต้นทุกๆคนฟังแล้วมีคำถามมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ อย่าเก็บไว้ทักมาได้เลย จะเป็น Inbox หรือจะเป็นทาง ไลน์ แอดก็ได้นะคะของ SCG Home Experience ค่ะ หรือว่าท่านไหนที่ชอบช็อปออนไลน์ แวะเข้ามาดูได้เลยทางเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี จี เอ็กซ์พีเรียนซ์ ดอท คอม แต่ถ้าจะให้ดีอยากให้มาลองสัมผัส อยากให้มาดูของจริงดูที่หน้างานที่นี่ซึ่งน้องตาลรอทุกคนอยู่มาได้เลย SCG Home Experience สาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราใน ซี ดี ซี เลยนะคะ มาได้ทุกวันรออยู่ค่ะ